บอย ภิษณุ หลังผ่านมรสุมชีวิตหัวใจสดใสอีกครั้งภาพนี้หลายคนแห่ยินดี บอย ภิษณุชีวิตหลังเจอมรสุมต่างๆหัวใจกลับสว่างขึ้นเมื่อคำว่าลมหายใจปะป๊ากลับมาแล้วหลายคนยินดีด้วยเลย นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีบอย ภิษณุเจอมรสุมชีวิตเต็มตัวพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเหลือเกินตั้งแต่ออกมาเปิดเผยเรื่องงานที่หดหายไปเลยปีที่แย่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีที่อยู่ในวงการบันเทิง จากนั้นเขาได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาอแมนด้าคงสถานะพ่อและแม่ที่ดีของลูกสาวชี้แจงสถานะชัดเจนผ่านอินสตาแกรมระบุว่าแม้จะยุติชีวิตคู่แต่ทั้งสองยังทุ่มเททำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีที่สุดเพื่อน้องเฟรย่าลูกสาวของทั้งคู่ ต่อมาบอย ภิษณุเริ่มต้นทำธุรกิจปลาแซลมอนแต่ต้องยุติธุรกิจทั้งๆที่เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นานด้วยเหตุผลบางประกาศที่เจ้าตัวบอกว่าต้องหยุดก่อนไม่ใช่ไม่สู้แต่เจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ อย่างไรก็ตามชีวิตของเขากลับมาสดใสและจะคึกครื้นอีกครั้งเมื่อลงภาพกับน้องเฟรย่าลูกสาวพร้อมแคปชั่นว่าลมหายใจป๊าป๊ากลับมาแล้ว คิดถึงที่สุดในโลกเลยลูก ต้องบอกว่าน้องเฟรย่าน่ารักมากโมเมนต์นี้ทำให้แฟนๆต่างซึ้งจนกดไลค์และคอมเมนต์ต่อกันยาวเหยียดเลยทีเดียว